สวัสดีครับ
ค่ะ
มาถึงทันโลกกีฬานะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะเป็นวันที่ แฟนๆกีฬาฟุตบอลชาวไทยรอคอยนะครับซูซูกิครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองครับทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับฟิลิปปินส์หลังจากที่ก็นัดแรกก็เสมอกันมานะครับเมื่อวานนี้ครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพนักเตะฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนทำศึกฟุตบอลซูซูกิครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองพบกับฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้นะครับซิโก้นั้นย้ำให้กับนักเตะไทยทุกคนนะครับอย่าสนใจปัจจัยภายนอกเช่นคนดูเต็มสนามหากชนะต้องพบกับเวียดนามหรือแม้แต่สภาพนักเตะฟิลิปปินส์ขอให้ทุกคนนั้นมีสมาธิกับเกมเล่นไปตามแท็กติกมั่นใจทุกคนจะทำผลงานออกมาได้ดีขณะที่คุณเกษมจริยวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมก็ยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งของทีมไทยเนื่องจากเราต้องเล่นเพื่อไม่ให้เสียประตูและต้องทำประตูคู่ต่อสู้ด้วยสภาพทีมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แนวรับยังมีปัญหาและแนวรุกก็ถูกโทษแบนขณะที่ความพร้อมของทีมชาติไทยครับยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นแนวรับ อดิศรพรหมรัตน์ยังเจ็บที่เข่าซ้ายแนวรุกอดิศักดิ์ไกรสอนถูกโทษแบนกีรติเขียวสมบัติเจ็บโคนขาอาจจะต้องพักตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ซึ่งสองศูนย์หน้าอย่างสมปองสแลบและก็ชัยณรงค์ทาทองมั่นใจว่าถ้าถูกใช้งานในเกมนี้จะมีความพร้อมอย่างเต็มที่ไปฟังเสียงสองนักเตะไทยกันครับ
ร่างกายก็พร้อมพร้อมเต็มร้อยครับ แล้วก็จิตใจก็เต็มร้อยเหมือนกันครับ เหลือแค่ว่าโค้ชจะให้โอกาสมากน้อยแค่ไหนครับผมเขาวันนั้นเขาก็เล่นดีครับเขาเล่นในบ้านเขาโชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าเขามาเยือนเรามันต้องเจองานหนักแน่นอนครับ
ก็พร้อมนะครับ เพราะว่าพวกเราก็อยู่กันมาระยะใหญ่ๆแล้วครับ ก็คือเรื่องของเทคนิคการเล่นก็คงไม่มีปัญหาใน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 แมตช์นี้นะครับ ก็พร้อมที่ที่จะลงไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่เหนื่อยที่เล่นกับฟิลิปปินส์ในเรื่องของรูปร่างเราเสียเปรียบในในจุดนี้ครับ
ครับไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวทีมฟุตซอลหญิงอ่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับซึ่งเวลานี้อยู่ในช่วงเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิง Women World Cup สองพันสิบห้า ที่แคนาดากลางปีนี้นะครับก็ได้มีการออกมาพูดกันถึงเรื่องของผลการจับสลากแบ่งสายรอบสุดท้ายว่าจากการที่จับไปอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับเยอรมันนอร์เวย์ไอวอรี่โคสต์แม้ว่าจะเป็นสายที่หนักครับแต่ก็นับว่าเป็นผลดีมีโอกาสได้เล่นกับทีมที่เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วถึงสองสมัยยังมั่นใจว่าจะเป็นทีมอันดับสามที่ดีที่สุดเข้าไปสู่ในรอบสองได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับเจ็ดมิถุนายนทีมสาวไทยจะประเดิมสนามกับนอร์เวย์นัดที่สอง สิบเอ็ดมิถุนายนพบกับไอวอรี่โคสต์และวันที่สิบห้ามิถุนายนจะพบกับเยอรมันในการแข่งขันรอบแรกนะครับจะคัดเอาทีมที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งและอันดับสองรวมไปถึงอันดับสามที่มีคะแนนดีที่สุดเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ที่ราชมังกีฬากีฬาสถานนะครับก็ยัง มีบัตรขายอยู่นิดหน่อยนะครับใครที่ไม่มีบัตรจริงๆก็ต้องไปลุ้นเอาที่ที่หน้าสนามนะครับแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้สนามแตกอย่างแน่นอนไปเป็นกำลังใจกับทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ
ใช่ ค่ะพูดคุยกับหลายๆท่านแฟนกีฬาแฟนครอบครัวข่าวเช้าบอกขอบัตรหน่อย
ฮะ
ไม่มีนะคะคือเราเองก็ยังหาอยู่เหมือนกันแต่อย่างที่ป๋าบอกค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีที่แฟนฟุตบอลนั้นให้ความสนใจแล้วก็อยากจะไปติดตามชมด้วยนะคะราชมังคลากีฬาสถานนะคะก็ไปจับจองบัตรกันได้ค่ะส่วนผลงานของนักกีฬาไทยในการแข่งขันรายการต่างๆนะคะเริ่มกันจากยกน้ำหนักชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกครั้งที่สี่เมื่อวานถือเป็นการแข่งขันในวันสุดท้ายค่ะไทยส่งสองนักกีฬาเข้าแข่งขันเมื่อวานนี้ก็คือน้องนกค่ะชิดชนกภูลทรัพย์สกุลและอีกคนหนึ่งก็คือน้องแพรวแพรวนภาเคนจันทึกนะคะเข้ายกน้ำหนักในรุ่น
ไม่มีนะครับ
เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมหญิงค่ะซึ่งก็ปรากฏว่าชิดชนกค่ะคว้าเหรียญทองไปครองได้ในท่า clean and jerk ส่วนน้องแพรวค่ะก็ได้เหรียญเงินในท่านี้นะคะคะแนนรวมค่ะชิดชนกได้เหรียญทองแพรวนภาได้เหรียญเงินส่วนนักยกน้ำหนักจากจีนได้เหรียญทองแดงก็คือหวันหลินเฉิงนะคะ สรุปผลเหรียญรวมวันสุดท้ายนะคะสรุปการแข่งขันทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยไทยคว้าไป ยี่สิบสอง เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงถือว่าทำผลงานได้ดีค่ะส่วนอันดับที่สองเป็นโปแลนด์แล้วก็อันดับที่สามเป็นประเทศจีนนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศของการแข่งขันนะคะยกน้ำหนัก ชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกครั้งที่สี่ค่ะ อีกหนึ่งรายการค่ะเมื่อวานนี้ก็นำมาฝากกันแล้วสำหรับรายการนี้กล้ามใหญ่ที่เขาบอกรูปหล่อกล้ามใหญ่ต้องประมาณนี้เลยนะคะนี่คือการแข่งขันเพาะกายและก็ฟิตเนสชิงแชมป์โลกครั้งที่หกที่ประเทศอินเดียไทยกวาดมาแล้วถึงหกเหรียญเมื่อวานนี้วันนี้ไทยคว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองค่ะมีชิงชัยกันทั้งหมดสิบเอ็ดรุ่นไทยส่งนักกีฬาลงแข่งขันสิบเอ็ดคนในหกรุ่นนะคะปรากฏว่ากิติพงษ์จันทร์สุวรรณโพสท่าโชว์กล้ามเนื้อได้สวยงามถูกใจกรรมการคว้าแชมป์ประเภท athletic physique ชายความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไปถือเป็นแชมป์โลกครั้งแรกของเขาด้วยส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือการแข่งขันในรุ่นต่างๆรวมไปถึงผู้หญิงด้วยค่ะในรุ่นผู้หญิงเนี่ยเราก็ทำผลงานได้ดีจากรุ้งตะวันจินดาสิงห์นะคะจาก athletic physique หญิงความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเราคว้าเหรียญทองแดงค่ะส่วนอีกสามเหรียญทองแดงที่เราได้ก็คืออภิชัยวันดีในรุ่นเพาะกายจูเนียร์น้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบกิโลกรัมวันวิสาสังครินจากโมเดล physique หญิงความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรและเบญจวรรณทองศิลป์จากโมเดล physique หญิงความสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหุ่นแบบนี้สำหรับผู้หญิงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่บอกนะคะผู้ชายเราอาจจะเคยเห็นกัน
ฮะ
เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผู้หญิงเขาบอกว่าด้วยสรีระร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะขึ้นยากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนต้องฝึกฝนอย่างดีแล้วก็มีวินัยจริงๆกว่าจะได้รูปร่างดีๆแบบนี้ด้วยนะคะสรุปผลงานของนักกีฬาไทยค่ะคว้าไปแล้วเจ็ดเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็ห้าเหรียญทองแดงวันนี้ก็จะมีการชิงชัยอีกนะคะสิบเอ็ดเหรียญทองจากประเภทเพาะกายหญิงหนึ่งเหรียญทองและเพาะกายชายสิบเหรียญทองค่ะ
ครับ ก็สงสัยข้อหนึ่งนะครับ นักกีฬาเพาะกายหญิงทำไมสีผิวค่อนข้างเข้มๆฮะ
รู้สึกว่าเขาจะต้องทำสีให้แทนมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น
อืม เดี๋ยวต้องไปหาคำตอบกันมานะครับ
อยากเป็นบ้างแต่ว่า ไม่ได้เพาะก้างไปก่อนตอนนี้
ไม่เป็นไรครับตอนนี้นะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจะมีการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม ขึ้นนะครับไปดูความพร้อมกัน โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับถือว่านครราชสีมาเกมมีความพร้อมในทุกๆด้าน หลังจากที่จังหวัดแห่งนี้นะครับเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเคยผ่านการจัดการแข่งขันซีเกมมาแล้วด้วย เมื่อวานนี้เจ้าภาพเปิดศูนย์สื่อมวลชนครับอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมบริการให้กับสื่อจำนวนกว่าร้อยชีวิตที่มาทำข่าวในครั้งนี้ ซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันใช้แอปพลิเคชันการสนทนาอย่าง ไลน์ เข้ามาเป็นตัวช่วยในการรายงานผลการแข่งขันแก่สื่อมวลชนอีกทางหนึ่ง ขณะที่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาก็มีการซ้อมกันอย่างจริงจังนะครับเย็นวันนี้เจ้าภาพบอกว่าจะมีการแสดงเจ็ดชุดด้วยกันและมีนักแสดงกว่า สี่พัน คนโดยมี สี่ นักเตะจากสโมสรนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ทีมแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลล่าสุดอย่างไกเกียรติเบียดตะคุกำพลปฐมอัครกุลเมธีทวีกุลการและก็พีรพัฒน์พีรกิจร่วมแสดงในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วยพิธีเปิดจะมีขึ้นในเย็นวันนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาใช้เวลาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ทิ้งท้ายกีฬาในช่วงแรกค่ะด้วยธุรกิจที่เกิดขึ้นจากการปั่นจักรยานตอนนี้กระแสของการปั่นจักรยานได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวนะคะหลายคนมีความรู้สึกว่าแหมอยากจะไปสมมติเราอยากจะไปปั่นจักรยานที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
แล้วจะเดินทางไปยังไงจะเอาจักรยานไปอย่างไรไปดูธุรกิจนี้รับส่งนักปั่นจักรยานค่ะ
อืม
ธุรกิจนี้มีชื่อว่าสนุกการปั่นก่อตั้งและบริการนักปั่นมาเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้ว โดยผู้ที่ริเริ่มคือบังเอ๋นฤชิตสุนทรสนาน เจ้าของกิจการส่งออกสินค้าประเภทอาหารแห้งไปยังต่างประเทศ และเป็นผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเช่นกันทำให้เจ้าตัวและเพื่อนๆ เข้ามาจับธุรกิจรับส่งนักปั่นจักรยาน เป็นการเติมความสุขให้กับตัวเองและผู้ที่รักการปั่น ส่วนจุดเริ่มต้นนั้นมาจากประสบการณ์จริง จากการออกทริปไปปั่นดังต่างจังหวัด เพื่อสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นการเพิ่มมลภาวะโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังหลายคนนิยมใช้รถส่วนตัวเดินทางไปปั่นดังจุดหมายต่างๆ
ผมมองว่าปกติแล้วเนี่ยเรามาปั่นจักรยานเนี่ยหลักๆแล้วทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นการลดพลังงาน แต่กลายเป็นว่าเราเอาเราไปปั่นจักรยานกันใช้จักรยานหกคันแต่ต้องใช้ใส่รถไปถึงสองถึงสามคัน มันก็ มันก็ค้านกันนะว่าอยากจะ ช่วยโลกนะครับ Save Earth แต่ว่ากลับกลายเป็นใช้พลังงานเยอะขึ้น ผมก็เลยมองว่าถ้า carpool ล่ะ เรารวมกันไป สิ่งหนึ่งที่มันจะได้จากสังคมก้มหน้าตอนนี้ก็คือการเล่นไลน์เล่นเน็ต ก็กลายเป็นปฏิสัมพันธ์ในรถ
สำหรับนักปั่นจักรยานหลายคนที่อยู่ในกรุงเทพคงคุ้นเคยกับเส้นทางภายในเมืองหลวงเป็นอย่างดีแล้ว และเมื่อเริ่มมั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถในการปั่นระดับหนึ่ง ก็อยากจะรวมตัวกันออกมาสัมผัสบรรยากาศ และประสบการณ์ปั่นจักรยานใหม่ๆอย่างต่างจังหวัดดูบ้าง
ไอ้ ปั่นข้างนอกนี่สนุกกว่าครับตรงที่ว่ามันมีสิ่งที่เอ่อเร้าใจมากกว่านะมันมีภูเขามีเนินและมีวิวที่สวยงามระหว่างทางอยู่กรุงเทพอะมันเป็นเนินแบบว่าเอ่อวิวเดิมๆ ใช่ครับมีแค่ตอนกลางคืนเนาะ
ก็สนุกคนละแบบ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้มาเจอเส้นทางใหม่ๆ เพราะว่าในเมืองบางทีแบบปั่นไปปั่นมามันก็จะแบบ ถ้าปั่นไปสักพักนึงมันก็จะแบบวนๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่หลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าการปั่นจักรยานนั้นให้อะไรเราหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเมื่อเราได้โอกาสไปปั่นยังเส้นทางใหม่ๆ พร้อมกับเพื่อนๆ ก็จะยิ่งสร้างความสนุกให้กับเรามากขึ้น แถมในตอนนี้ไม่มีความจำเป็นจะนำรถตัวเองไปอีกด้วย เมื่อมีธุรกิจรับส่งนักปั่นทั่วประเทศไทยมาเป็นตัวเลือกอีกทาง วุฒิพงษ์แพทย์สุภาถ่ายภาพปองพลสิงห์สิทธิ์รายงาน